สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการท่องถิ่นไทยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านจะโปะ ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา บ้านจะโปะมีประเพณีที่ถือเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทย นั่นคือประเพณีผ้าป่ามหาวิบากค่ะ
ประเพณีมหาวิบากเนาะ จังผู้ใหญ่ก็เกิดมา55ปีแล้ว เห็นมาตั้งแต่ ยังบ่เกิดจนถึงปัจจุบันนี้แหละครับก็เห็นมาตลอด เราก็เลยไปสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในบ้านว่า ประเพณีนี้เป็นมาจั่งใด เพิ่นก็เลยบอกว่า ก็เกิดมาเพิ่นก็เห็นเลยคือกัน คือบ้านเฮานี่เป็น ชุมชนเคินว่าเมืองหลวงลาวก็ว่าได้ ที่ว่าได้อพยพมาอยู่นี่นะครับบ่แม่นอพยพดอกเป็นเชลยศึกเชลยสงครามคือว่ากลุ่มลาวเวียง แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ได้ไปศึกษาอยู่หลวงพระบาง ไปเห็น ประเพณีตรงนี้ก็เลยไปถามเพิ่นว่าเออเป็นหยังเพิ่นเฮ็ดคือกัน มีมุ้งมีแคร่มีหมอนมีมุ้งมี เอาบักพร้าวมาแกะเป็นนาผีนาหยังเคยไปถาม เจ้าวาดเพิ่นเพิ่นบอกว่า เขาเอิ้นผ้าป่ามหาวิบาก ประเพณีนี่คือ เฮ็ดให้บรรพบุรุษของเราผู้ล่วงลับน่ะผู้เฒ่าผู้แก่ที่ล่วงลับไปแล้ว บุญนี่จะถึงอีหลี คือถ้าเป็นบ้านเฮาเนี่ย คำว่าเฮ็ดผ้าป่าเขาจะใส่พวกถาดแล้วก็ใส่กล้วยใส่หยังใช่ไหมครับเป็นผ้าป่าไปวัด แต่นี่ผ้าป่าเหมือนกับ แห่ผีไปวัดคือจะมีชีวิต เพิ่นบอกว่าถ้าอยู่ประเทศลาวน่ะต้องคนรวยจึงจะเฮ็ดได้ เพราะค่าใช้จ่ายมันจะสูง ที่สูงก็เพราะเขาต้องเลี้ยงคน เลี้ยงคนที่คนเขาจะไปแห่ นะครับ ประวัตินี่ พ่อผู้ใหญ่ก็บ่ฮู้ดอกว่ามันมาแต่ปีใดเนาะ แต่ผู้เฒ่าเพิ่นก็ตอบบ่ได้ว่ามาแต่ปีใด แต่คนคว้ามา เพิ่นละว่าเออมันเกิดมาพร้อมหมู่บ้านเฮานี่แหละ ผมเป็นหมู่บ้านประวัติศาสตร์ ขั้นตอนเนาะ เริ่มแรกคือบ้านของเฮาเนี่ยคำว่ากระโปะเนาะเอาอธิบายคำว่ากระโปะกัน กระโปะมาจากบักพร้าว เขากะที่จะพาตรงกลางกะโปะกะโปะภาษาลาวกอไก่กับจอจานนี่มาตัวเดียวกันกิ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 นประมาณนี้ครับ บักพร้าวเขาหลายเขาก็เลยเอา ผมบ่ฮู้ว่า เพิ่นคิดได้จังไดเนาะเอาบักพร้าวมาแกะเป็นนา เอาหน่วยบักพร้าวแกะเป็นนาผี โดยที่ตาเพิ่นก็ใส่ไข่ มีจมูกมีปากผมเพิ่นก็ใส่เส้นไหม เพราะบ้านเฮาบ้านผ้าไหมครับ ตัวก็ใส่เอา ก้านมะพร้าวมาเฮ็ดเป็นแขนเป็นขา องค์ประกอบหลักๆก็มาจากบักพร้าว นะครับ แต่ จะมี อีกส่วนหนึ่งคือเป็นแคร่ เนี่ยแคร่จะถ้าสมัยโบราณเลยจะเป็นแคร่ไม้ไผ่นะครับ จะมีสาดที่นอนหมอนมุ้ง ตรงกลางหน้าอกเนี่ย เปรียบเสมือนใส่พุง เพิ่นก็ ใส่ถาดแล้วก็ใส่ถ้วย ว่างตรงกลาง แล้วก็ มัดให้มือประนมอยู่ตรงกลางเขาเปรียบเสมือนเป็นใส่เป็นพุง แล้วก็ใส่รองเท้าให้ รองเท้าช่วงตีนเพิ่นจะใส่ ขี้กระต่ายสมัยก่อนเพิ่นจะใส่ขี้กระต่ายเพื่อสวมรองเท้า ที่ใส่ตรงนี้ ยังผู้ใหญ่วิเคราะห์เบิ่งแล้วว่า ของที่เฮ็ดแห่ไปวัดน่ะ วัดเอาไปใส่ได้เบิดทุกอย่างนี่ครับมันบ่เสียทิ้ง นี่ครับมีองค์ประกอบหลักๆนะครับออกการแห่นะครับเนาะ เขาเป็นยังจังแห่ช่วง พระอาทิตย์ตกดิน คือโพเพ บรรยากาศคือจะว่างเวง คล้ายๆแห่ผีไปวัดเนี่ย มันจะว่างเวงมันก็คือนาย่าน แล้วคำว่ามหาวิบาก ความวิบากนะครับความวิบากก็คือ สมัยก่อนบ่แม่นถนนเรียบๆแบบนี้นะครับจะเป็นทางเกวียน คนที่ย่างน้ำเป็นน้ำขบวนน่ะจะถือเทียน ไปน้ำ แล้วก็เป็นหลุมเป็นร่องเทียนหยดใส่มือแน่ แล้วก็เป็นหลุมตกหลุมตกร่องกว่าจะไปวัดน่ะความวิบากกว่าที่จะไปถึงวัด คือ ว่าก็ว่า เป็นความตั้งใจของลูกหลานที่จะเฮ็ดให้บรรพบุรุษของเรา ที่แห่ไปวัด เป็นความวิบากว่า ยากปานใดก็ต้องเฮ็ดไปให้เพิ่น บ่มีคนเฒ่าก็บ่มีเฮานะครับ นี่คือความเป็นมาของ คำว่าผ้าป่ามหาวิบากครับ
แล้วมีแนวทางที่จะส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์อยู่กับลูกหลาน
ครับคือตอนนี้นะ ผู้ใหญ่มาฟื้นฟูปี 2555 ก็เลย ปรึกษาชาวบ้านประชาคมชาวบ้านชาวบ้านบอกว่า ประเพณีนี่มันเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยแล้วเราต้องอนุรักษ์ไว้ให้ได้ ชาวบ้านเราเลยตั้งกลุ่มมากลุ่มหนึ่ง เป็นกลุ่มคณะกรรมการที่จะเฮ็ดนะครับ เขาก็ได้กลุ่มมาอย่างมาก เขาก็เริ่มเฮ็ดแต่ปี55เขาก็เลยแบบงานไหมเขาจะมีวันที่9ถึง15เขาเอาวันที่10ธันวานะครับ9ถึง15ธันวาเขาวันเป็นวันหยุด วันที่10ธันวาจะเป็นวันรัฐธรรมนูญนะครับ คิดว่าคนที่เขามาเบิ่งงานไหม ก็จัดบริเวณในหมู่บ้านเขาก็เลยเอาเป็นวิกฤตเป็นโอกาส เอาเป็นวันที่10คนมาเที่ยวงานไหมก็ได้มาเบิ่งประเพณีของเขานี่พร้อมนะครับเขาจะได้เห็นแล้วก็จะได้มา ซอยกันอนุรักษ์ตรงนี้ไว้นะครับบ่แม่นว่า บ้านจะโปะต้องอนุรักษ์ประเพณีไว้หมู่บ้านเดียวทั้งประเทศครับผมอยากจะเห็นทั้งประเทศอนุรักษ์ตรงนี้นะครับ
นอกจากประเพณีผ้าป่ามหาวิบากแล้ว บ้านจะโปะยังมีผ้าไหมที่ถือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่สวยสดงดงามนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะพาทุกท่านไปไหนติดตามได้ในรายการท่องถิ่นไทย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
หามแห่ออกสู่อารามถนนทางยางลำบากหลายน้องพี่ คุ้มเหนือใต้ก็มาหลายเอานี้เฮ็ดตามประเพณีฮีตของเฒ่ายา ย่อน้อมถวายแด่พระสงฆ์ให้เพิ่นนำทรงหยาดน้ำยาถา วันที่10ของเดือนธันวาเอาบุญผาป่ามหาวิบากนำ